สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมบ่าวโจ๊กตามฮอยเกษตรอีสานครับวันนี้นะครับก็จะมาแชร์นะครับ ประสบการณ์นะครับ การใช้นะครับสารกำจัดวัชพืชนะครับของจีนนะครับที่แรงมากนะครับ ตรงนี้นะครับต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีนะครับของเขาดีและดีมากดีเกินไปด้วยครับเพราะว่าอะไรผมใช้นะครับ ในการกำจัดวัชพืช แถวต้นฝรั่งนะครับแต่นะครับสิ่งที่ได้คือ มันซึมลงไปตรงรากฝรั่งนะครับทำให้ต้นฝรั่งเกิดความเสียหายนะครับ ท่านผู้ชมนะครับก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่มีประโยชน์นะครับรบกวนนะครับขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับแชร์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังจะใช้และก็มีความคิดว่าจะใช้สารเคมีตัวนี้นะครับเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับอันนี้เราก็มาชมกันดูนะครับก็คือความผิดพลาดย้ำนะครับ สารที่ผมใช้เนี่ยเป็นของจีนนะครับไม่ว่าจะของจีนหรือของไทยผมว่าน่าจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับอันนี้เป็นข้อผิดพลาดของผมเองนะครับไม่เกี่ยวกับสารของเขานะครับคือของเขาใช้งานได้ดีดีมากเลยครับดีมากในการกำจัด วัชพืชนะครับอย่างของผมเนี่ยใช้ไปได้2เดือนกว่ากับ3เดือนนะเพิ่งขึ้นมาแค่นี้นะครับแต่ผลกระทบนะครับก็คือนะ ดูฝรั่งฮงเปาซือผมนะครับ คือด้วยความประมาทของผมด้วยครับรู้เท่าไม่ถึงการด้วยนะครับโดยการที่ผมโรยนะครับมาบริเวณนี้นะครับมาบริเวณนี้นะครับ ก็น่าจะเข้าใกล้ทรงพุ่มนะครับอันนี้ก็ยังเห็นเป็นไอ้นี่อยู่นี่ก็น่าจะอาการ หนักแล้วนะครับก็ยังมีรอดอยู่ต้นหนึ่งนะครับบางต้นมี2ต้นนี้นะครับที่อาการหนักมากเลยนะครับคือผมโรยนะครับใช้มันจะเป็นเม็ดๆนะครับผมจะโรย แล้วทีเนี้ยเผอิญว่าช่วงนั้นนะฝนตกหนักนะครับฝนตกชุบนะครับแล้วทีเนี้ยผมว่าสารตัวเนี้ยมันกระจายออกมานะครับกระจายออกมามาโดนกับรากนะครับรากของฝรั่งกำลังห่อเลยนะครับเนี่ยกำลังสวยห่อเลยนะครับ ก็ การแก้ไขนะครับณตอนนี้สิ่ง ที่ผมจะทำก็คืออาจจะตัดทำสาวเลยนะครับตัดออกนะครับแล้วก็ โรยน้ำปูนขาวนะครับโดยรอบนะครับโดยรอบ ขอบบ่อนะครับเพราะว่าจะช่วย ในการนะครับลด ความเป็นกรดของนะครับ สารกำจัดวัชพืชนะครับอันนี้เป็นความคิดของผมเองนะครับถ้าท่านผู้รู้ รู้ยังไงนะครับก็ รบกวนคอมเมนต์นะครับบอกทีนะครับเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นกรดผมเลยจะใช้เป็นตัวเบสนะครับก็คือจะใช้เป็นปูนขาวเนี่ยลดกรดนะครับช่วยนะครับแล้วก็พร้อมกับตัดกิ่งนะครับ พออาการเขาโดนปุ๊บนะครับใบเขาก็จะร่วงเลยนะครับนี่ฝั่งนี้นะครับเนี่ยเพราะว่าอันเนี้ยกำจัดหญ้าได้ดีจริงๆนะครับนี่ผมก็เพิ่งใส่ ปูนขาวไปนะครับใส่ปูนขาวข้างบนไปนะครับ ก็ยังมีนะครับยังมีอาการอยู่นะครับแต่ก็ที่ชื้นใจเพราะอะไร นะครับ บางกิ่งเขาก็ยังแทงยอดนะครับ แทงยอดออกมาอยู่นะครับเนี่ยก็ยังมีแทงยอดออกมาอยู่ แต่ก็คือไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดที่นำมาแชร์นะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับใช้อยู่นะครับ ก็แนะนำนะครับให้เว้นห่างนะครับ จาก ต้นไม้ของท่านผู้ชมนะครับ อย่างน้อยๆก็เป็นเมตรเลยนะครับนะฮะ อันนี้ก็ มีอาการนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแดงอโยธยานะครับ นี่เป็นแดงอโยธยา อันนี้เป็นแดงสตรอเบอรี่ ต้นเนี้ยยังสวยเลยนะครับ สวยกว่าเพื่อนเลยนะครับ เจอเข้าไปเนี่ยผมเอาปูนขาวมาโรยแล้วนะครับ เนี่ยดูใบเหี่ยวแห้งนะครับ เนี่ย ใบก็เริ่มร่วงนะครับ ใบก็เริ่มร่วง นะผมก็ห่อเอาลูกแล้วนะครับ ตอนแรกผมกะว่าหมดชุดนี้ผมถึงจะตอนกิ่งนะครับ ตอนกิ่งขยายพันธุ์นะครับ เอาไปลงข้างสวนองุ่นของผมนะครับ แต่ต้นเนี้ยมันอาการมานานแล้วนะครับ เป็นอาการทรงมานานแล้วนะครับ เป็นใบออกเหลืองๆนะครับ ยิ่งมาเจอนะครับ สาร กำจัดวัชพืชตัวนี้เข้าไปนะครับ มันจะมี2ต้นนะที่อาการหนักนะครับ2ต้นนี้อาการหนักนะครับ ผมก็ทำการหว่านนะครับ หว่านตามร่องนี้ไปนะครับ ด้วยความนะครับ จะเรียกว่าขี้เกียจก็ได้นะครับ คือถ้าการตัดหญ้าเนี่ยมันมีท่อนะครับ มันมีท่อช่วงนั้นหน้าฝน หญ้าผมตัดได้แค่ 4-5 วันเขาก็ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ก็เลยลองใช้สารกำจัดพืชตัวนี้ดูนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูขนาดต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยยังเจอนะครับ ใบไหม้หมดเลยนะครับ นี่แรงมากนะครับ อยากแนะนำนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับจะใช้ใกล้กับต้น พืชต้นไม้ของท่านผู้ชมนะครับ แนะนำว่าอย่านะครับอย่า ให้เว้นออกห่างอย่างน้อยๆเป็นเมตรนะครับ จากทรงพุ่มของต้นไม้นะครับ จะต้องห่างเป็นเมตรนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมจะไปกำจัดวัชพืชที่ไม่มีต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้นะครับ แนะนำเลยนะครับ สารตัวนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมต้องการนะครับ ผมก็จะ เอาใส่ไว้ในตรงผลิตภัณฑ์นะครับ แต่ต้องใช้ให้ระวังนะครับ เพราะเขาแรงมากเลยนะครับ ดูนะฮะ ดูได้เลยว่าอันไหนที่ลงเยอะลงน้อยนะครับเนี่ยเม็ดเขาลงเยอะนะครับ ผมหว่านลงเยอะ อันเนี้ยช่วงเนี้ยจะลงน้อยเนี่ย เขาก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับ อยากจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ เป็นเคมีผมแนะนำผมทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับ โดยการที่ใช้เป็น ผงซักฟอกนะครับ เป็นผงซักฟอกผสมกับเกลือนะครับซันไลนะครับกำจัดวัชพืช แต่ตัวนั้นน่ะเขาจะกำจัดแค่ใบนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ เป็นที่ใช้ในครัวเรือนนะครับ เราก็เอามานำมาใช้ ฆ่าหญ้านะครับ ตัวนั้นเขาจะมีหน้าที่จับใบนะครับ จับใบเอาไว้นะครับ ให้หาอาหารไม่ได้ เขาก็จะแห้งตายไปนะครับ แต่ก็จะขึ้นมาใหม่เหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ปลอดภัยสำหรับต้นไม้ของเรานะครับ เนี่ยผมก็เสียดายนะครับ อันนี้ห่อไว้ก็ ร่วงทิ้งหมดนะครับ อันนี้เป็นหงเป่าสือนะครับ 4ต้นนี้เป็นหงเป่าสือนะครับ นี่เป็นเกษตรผสมผสานนะครับ เพราะว่าในสวนของผมเนี่ย พื้นที่1ไร่นะครับ ตรงนี้ ก็มีทุกอย่างนะครับ มีทุกอย่างทุเรียนองุ่นมังคุด ละมุด นะครับ ก็มีฝรั่งมีอะไรด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็นำมาแชร์ให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมกันนะครับ เป็นประสบการณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ประสบผลสำเร็จก็นำมาแชร์ ไม่ประสบผลสำเร็จเป็นอันตรายต่อพืช ผมก็จะนำมาแชร์ครับ ผมไม่ได้กลัวว่า เขาจะหาว่าผมไม่เก่งนะครับ แต่เพียงแค่ว่าบางอย่างนะครับ มันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับ ถ้าท่านผู้ชมได้มารับชมแล้วจะใช้สารเคมีประเภทนี้นะครับ ก็ต้องระวังนะครับนะฮะอันนี้ก็ กำลังจะตอนกิ่ง อันนี้ก็เป็นหงเป่าสือนะครับ จริงๆเขาก็สวยขนาดนี้เลยนะครับ สวยกว่าต้นนี้อีกนะครับ นะฮะ เตรียมทำการ จะตอนกิ่งแล้วนะครับ แต่สุดท้ายก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็รบกวนกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเอาไว้นะครับ แต่ถ้านะครับดูแล้วรู้แล้วก็กดไลค์เหมือนกันนะครับ เพื่อว่าจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ